สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ จอยเจี๊ยบมติการนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าวันนี้เราจะมากันที่คลองตะบ๊อกนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลดอนตะเพชรนะคะ ดังมากเลยคลองแห่งนี้นะคะ หลายท่านก็อาจจะมาเล่นน้ำกันหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้เหยี่ยวข่าวจอยเจี๊ยบมติกานะคะ ก็ต้องลงมาดูแล้วค่ะว่าคลองแห่งนี้นะคะ มีความพิเศษยังไงนะคะ ว่าตอนนี้ดังมากระดับประเทศเลยก็ว่าได้จะเห็นว่าคลองแห่งนี้เป็นคล้ายๆแบบเป็นคลองส่งน้ำนะคะ แล้วก็ใครที่ลงไปเล่นเนี่ยมันก็จะแบบสไลเดอร์ตามกระแสน้ำไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูว่ามันเป็นอย่างที่เราเห็นจริงหรือเปล่า แล้วเล่นเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะเข้ามาถึงนี้นะคะ ใครที่ไม่มีสถานที่เล่นก็ลองมาที่เล่นที่นี่ก็ได้นะคะ ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตำบลดอนตะเพชรนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพราะตอนนี้จอยเดินทางใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเจี๊ยบบริการนะครับวันนี้เรามาที่คลองตะบ๊อกนะครับตามที่เรานัดหมายกันนะครับ ครับพอเลี้ยวเข้ามาเนี่ยก็เห็น อลังการงานสร้างด้วยรถนะครับ รถที่จอดอยู่ข้างถนนนะครับเป็นระยะทางเป็นกิโลแล้วนะครับ แต่เท่าที่ฟังแม่ค้าพ่อค้าที่บอกเนี่ยจอดกันเป็นหลายกิโลนะครับจอดล้นไปถึงถนนด้านนอกเลยที่เดินเข้ามานะครับก็คือพวกที่เป็นร่องมาแล้วนี่ครับจุดที่เริ่มต้นที่ไม่อันตรายที่ปลอดภัยจะขีดไว้ด้วยสะพานข้ามมันเล็กๆนะครับสะพานข้ามมันเล็กๆแล้วก็จะมีผู้คนนะครับตอนนี้ดูนะครับ ท่านเห็นไหมครับรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มของเด็กๆนะครับ รอยยิ้มของเด็กชุมชนนะครับที่ได้มา เล่นน้ำอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็บรรยากาศมันถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ตรงบริเวณ คลองตะบ๊อก น้ำแห่งนี้เย็นใสสะอาดนะครับ อันนี้นะครับเท่าที่เราเห็นนะครับก็เริ่มมีผู้คนทยอยกันเข้ามาอย่างมากมายที่จอดรถก็ค่อนข้างจะไกลเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นมันยาวไปถึงเกือบ 300-400 เมตรนะครับ ทางด้านน้ำทางด้านนู้นนะครับปลายน้ำเมื่อน้ำมันเบาเนี่ย ผู้คนก็จะไปแออัดกันอยู่ตรงโน้นแล้วก็เดินกันขึ้นมาเพื่อที่จะมาเล่นสไลเดอร์ซึ่งมีระยะทางไม่ต่ำกว่า300 เมตรนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทีมนักข่าวมากัน หลายกลุ่มนะครับ วันนี้ครับครับ
เป็นกระบอกเสียงให้พี่แก้ไข อยากให้พี่ติดป้ายข้างหน้าข้างบนนะครับจากสะพานเหล็กไปนิดนึงพอปูนมันแตกแล้วพวกเด็กที่มาเล่นแล้วน้องเขาไม่รู้ไงพวกศอกมันโดน
ครับ
จะหาได้ด้วยตัวเราเองครับไม่ต้องลงทุนมากเห็นไหมครับ รอยยิ้ม
สุดยอดครับสุดยอด
อ๋อครับวันนี้เราได้พาท่านมาชมคลองตะบ๊อกนะครับ เป็น unseen ของ อำเภอพนมทวนนะครับ อยู่ที่บ้านดอนตะเพชรนะครับ อยู่ในเขตอบตดอนตะเพชรแล้วก็ มีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมาในช่วงวันหยุดเนี่ยมากมายจริงๆ แล้วเราก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เชิญมาลองนะครับ มาลอง unseen มาลองให้ลูกหลานของท่านเนี่ย ได้มาปลดปล่อยนะครับ หลังจากที่ได้เรียนมาเป็นระยะเวลา1 ปีทำเคร่งเครียดกับการเรียนนะครับ ได้มาท่านจะเห็นเด็กๆที่มากับผู้ปกครองมากับครอบครัว น้ำไม่ลึกน้ำเพียงแค่50 เซน60 เซนแล้วก็ล่องกันไปยังข้างล่างก็อาจจะ มันเป็นคลองเก่าอ่ะมันก็จะมีรอยแตกรอยนั่นนิดหน่อย ก็ยังมีความสุขนะครับ ทุกคนมีความสุขเมื่อได้ลงน้ำแห่งนี้นะครับ ก็ต้องฝากไว้แล้วก็มานะครับ มาลองกัน unseen พนมทวนคลองตะบ๊อกครับ สวัสดีครับเชิญเลยนะครับ อย่าลืมที่นี่คลองตะบ๊อกนะครับ